วันครีษมายันกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีแล้วยังไง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนของทุกปีไม่ใช่แค่วันแห่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะครับ แต่มันสะท้อนสัญญาณจากโลกที่ทุกคนต้องเรียนรู้เพื่อการปรับตัวกันครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซ็กธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณ ในที่สุดก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญของโลกอีกแล้ว คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงนี้หรือยัง ก็ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนของทุกปี โลกจะเข้ารอบโคจรด้วยการเอียงแกนทางซีกโลกเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์มากที่สุด เราเรียกวันแห่งปรากฏการณ์นี้ว่าวันครีษมายันหรือ Summer Solstice บนโลกจะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ประจำปีที่มีผลต่อชีวิตของมนุษย์ทุกคนคือประเทศในเขตอบอุ่นทางซีกโลกเหนือจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ส่วนประเทศในเขตซีกโลกใต้จะเป็นฤดูหนาว ขณะเดียวกันช่วงเวลากลางวันของคนทางซีกโลกเหนือก็จะยาวนานที่สุดแห่งปี และกลางคืนก็จะสั้นที่สุดแห่งปี ขณะที่คนทางซีกโลกใต้จะเจอตรงกันข้าม คือกลางวันจะสั้นที่สุด และกลางคืนจะยาวนานที่สุดแห่งปีสำหรับประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อน ฤดูกาลในไทยจึงไม่เปลี่ยนแปลงไปด้วย คือเรายังคงอยู่ในฤดูฝนกันต่อ ทว่าหลังจากนี้จะกลายเป็นช่วงฝนน้อย เพราะว่าร่องมรสุมหรือร่องฝนจะเลื่อนตามแนวแสงอาทิตย์ตั้งฉากขึ้นไปทางเหนือ ทำให้มีโอกาสเสี่ยงเกิดฝนทิ้งช่วงบางพื้นที่ในช่วงปลายเดือนนี้ถึงกลางเดือนหน้าได้ หลังวันคริสต์มายันจึงเหมาะจะทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆได้มากขึ้นแต่จะแย่สำหรับคนที่ยังต้องการน้ำฝน เพราะว่าต้องทำใจเพราะว่านี่เป็นเรื่องของธรรมชาติต้องรอถึงกลางเดือนหน้าฝนถึงจะกลับมาปกติ นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของโลกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก สามร้อยสิบองศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว